ทำบุญเช้าฟังธรรม ซึ่งในแต่ละวันก็ให้เป็นวันที่มีคุณค่าให้เป็นวันที่มีประโยชน์ ให้เป็นวันที่เราจะได้ สร้างที่พึ่งให้กับตนเอง ในความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต ซึ่งเราจะต้องเห็น คุณค่าหรือว่าทำให้ได้คุณค่า ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าเนี่ย อันนี้มันก็จะ ยาก ในการที่จะทำให้เกิดคุณค่า ในเบื้องต้นเราจึงต้องแบบไม่ประมาท ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ควรประมาทเลย คำสอนพุทธเจ้า สรุปลงก็คือความไม่ประมาทในชีวิต ซึ่งเราสามารถจะเอาไปใช้ได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเป็นอยู่การดำเนินชีวิต หรือว่าการประพฤติการปฏิบัติ การเป็นอยู่ ในส่วน ที่เราเกี่ยวข้องผูกพันกัน จะในปัจจุบันก็ดี หรือว่าแม้แต่ในอนาคต ที่เราจะต้องปลูกฝังความไม่ประมาทในจิตใจเรานี้ ให้มันเกิดขึ้น คือบางครั้งเวลาที่เราไม่เป็นอะไร บางทีเราก็ใช้ชีวิตแบบ ไร้สาระใช้ชีวิตแบบเป็นโทษ ใช้ชีวิตแบบไม่มีประโยชน์ การกระทำก็ดีการพูดก็ดีการคิดก็ดี จนบางทีเวลามัน เหลือน้อย หรือว่าสิ่งเหล่านั้น มันทำให้เราได้พิจารณาได้เห็น ได้พิจารณา ว่าบางสิ่งบางอย่าง มันไม่เหมือนเดิมแล้ว คือบางครั้งนี่ถ้ามัน มัวแต่เอาไปใช้ในทางที่ผิด เอาไปใช้ในเรื่องไร้สาระ เอาไปใช้ในเรื่องที่แบบไม่มีประโยชน์เนี่ย บางทีมันก็ เสียดาย แล้วมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ อันนี้บางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตอกย้ำนะ คือตอนที่มันมีตอนที่มันได้ตอนที่มันเป็นเนี่ย บางทีเราไม่เห็นคุณค่า บางทีเราก็ใช้เกิน บางทีเราก็ไม่ได้พิจารณา ว่าควรใช้ยังไงควรใช้กับใคร เวลามันทำอะไรไม่ได้ แม้แต่อาตมาเนี่ย ทุกวันนี้จะต้องแบบพยายาม พูดให้น้อยที่สุด ถ้าเรื่องอะไรที่มันไร้สาระเรื่องอะไรที่มันแบบ ไม่มีประโยชน์ หรือว่าเรื่องอะไรที่มันเป็นโทษ ก็พยายามที่จะไม่พูดเพราะว่า พูดแล้วมันเหมือนกับ มันเสียพลังงานเรา เนื่องเราทำให้เราเหนื่อยด้วย แล้วทำให้เราแบบจะต้องไป เสียเวลาจะต้องไปคิดไปโน่นไปนี่อะไร พยายามจะพูดให้น้อย เพราะว่าเวลาในการพูด มันพูดไม่เหมือนเดิม พูดไปไม่นานมันก็เหนื่อยอย่างเงี้ย จะไปพูดกับคนทุกคนจะไปพูดกับใคร ในเรื่องอะไรที่มันไร้สาระเรื่องอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ หรือว่าพูดแล้วมันเป็นโทษก็ไม่อยากพูดมาก เก็บเอาคำพูดเก็บเอากำลัง เอาไว้พูดอะไรที่มันแบบ ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด เพราะว่ามันอาจจะไม่รู้ว่ามันจะพูดได้นานขนาดไหน แม้แต่เวลาไปเทศก็ดี บางครั้งเรา ต้องไปเทศที่โน่นที่นี่อย่างนั้นอย่างนี้ได้ แต่บางทีมัน ไม่ได้ อยากไปก็ไปไม่ได้อยากเทศก็เทศไม่ได้อยากพูดก็พูดไม่ได้ ถ้าเราจะไปพูดกับคนบางคนที่แบบไม่มีประโยชน์หรือพูด เรื่องบางเรื่องที่เป็นโทษ ไม่ได้มีคุณค่ากับจิตใจเรา หรือว่าจะไปพูดนานๆบางทีมันก็ น่าเสียดายคำพูด เสียดายเวลา ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย อันนี้ไม่ใช่เฉพาะการพูดเลยการกระทำก็เหมือนกัน ชีวิตเราที่อยู่ใน สังคมที่เราเป็นอยู่เนี่ย จะทำก็ดี จะพูดก็ดีจะคิดก็ดี ในการกระทำของเราทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ย เราจึงต้องพิจารณาให้ดี ว่าเราจะทำอะไรที่มันมีคุณค่าที่มันมีประโยชน์ ไม่ให้เป็นโทษไม่ ให้เสียเวลาเปล่า เราจะพูดอะไรที่มันมีคุณค่าที่มันมีประโยชน์ ไม่ให้เป็นโทษ ไม่ให้เสียเวลาในการพูด แม้แต่การคิด การที่เราจะคิดก็ต้องคิดให้มันดีคิดให้มันถูก ไม่คิดอะไรที่มันจะเป็นโทษกับจิตใจตนเอง ไม่คิดอะไรที่มันไร้สาระ ไม่คิดอะไรที่มันเสียเวลาเปล่า ถ้าเราพูด ถ้าเราคิดถ้าเราทำอะไรที่มันเป็นโทษเนี่ยโอ้ อันนี้ก็จะมีผลกับเราให้เราเกิดปัญหาให้เราเกิดความทุกข์ ถ้าเราทำ ถ้าเราพูด ถ้าเราคิดอะไรที่มันไร้สาระหรือว่ากับคนที่เป็นพิษกับเรา หรือว่ากับใครที่ไม่มีประโยชน์กับเรานี่เหนื่อยเปล่า แม้แต่เราอยู่คนเดียวเราจะคิด ถ้าเราจะไปคิดกับเรื่องที่แบบในทางที่ไม่ดี คิดเรื่องอะไรที่แบบเป็นโทษกับจิตใจตนเอง หรือบางทีนั่งคิดเรื่องไร้สาระเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ โอ้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะ ฉะนั้นชีวิตของพวกเราทั้งหลาย เราจึงต้องพิจารณาให้ดีๆในการที่เราจะพัฒนาชีวิตในการที่เราจะยกระดับจิตใจเรา ถ้าไม่งั้นมันจะเหนื่อยเปล่ามันจะเสียเวลาเปล่า หรือว่าบางครั้งมันเป็นโทษกับเรา การที่ทำให้ชีวิตเราเจริญเนี่ย ถ้าในหลักธรรม ในการที่เราจะต้องคบเสพ หรือว่าศึกษา หรือว่าพิจารณา หรือว่านำไปปฏิบัติ เบื้องต้นท่านบอกว่าไง สัปปุริโสปสังเสวะ คือการคบเสพกับสัตบุรุษ การมีกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย พวกเราทั้งหลายถ้ามีเพื่อนดี ถ้ามีหมู่คณะดี มีใครที่ดีกับเราเนี่ย เราจะต้องแบบ รักษาไว้ให้ดี เราจะต้อง มองให้เห็นคุณค่ามองให้เห็นประโยชน์ เพราะว่าการที่เราจะมีคนดีมาบอกเรามาสอนเรามาแนะนำเรา หรือว่าเป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่มีความสำคัญช่วยเหลือดูแล อะไรๆต่างๆที่เป็นเพื่อนที่ดีเนี่ย หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีหรือว่าเป็นหมู่เป็นคณะที่ดีนี่ อันนี้เป็นความโชคดีมาก เพราะว่าคนในสังคมทุกวันนี้ หรือว่ากิเลสตัณหาที่มันมีอยู่ในจิตในใจคนเนี่ย การที่เขาจะมาดีกับเรา หรือว่าการที่เขาจะมาเป็นห่วงเราช่วยเหลือเราดูแลเราเนี่ย โอ้มันยากนะ เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องดูแลตนเองรับผิดชอบตนเอง หรือว่าคนที่เขามีความสำคัญกับเขาก็มี ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง หรือว่าเป็นลูกเป็นหลานเขา โดยที่เราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเนี่ย ถ้าเขาดีกับเรา ช่วยเหลือเราดูแลเรา หรือว่าแนะนำอะไรเราในทางที่ดี อันนี้จึงเป็นความโชคดีมาก ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องรู้จักรักษาคนดี แล้วก็ต้องรู้จักเลือกคบคนดี คนที่สามารถที่จะ support คนที่สามารถจะช่วยเหลือ คนที่สามารถที่จะเป็นกำลังใจ หรือว่าเหมือนกับเป็นที่พัก ให้เราสามารถที่จะไปพักได้ เหมือนกับมีที่ให้เราได้พักผ่อนทางจิตใจ มีที่ให้เราได้ระบาย มีอะไรให้เราแบบ ได้กำลังอกกำลังใจงี้ โอ้มันหายากนะ เพราะว่าบางทีบางครั้งบางคนเขาไม่ได้สนใจเราหรอก เราจะทุกข์จะยาก เราจะลำบาก เราจะดีจะเลว หรือว่าเราจะอะไรยังไง บางทีเขาไม่ได้แบบ จะต้องมาอะไรกับเรามาก เพราะเราไม่ได้มีความสำคัญกับเขา แล้วเราก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรเขา แต่ถ้าเขาสามารถที่จะ ให้ความเมตตาช่วยเหลือดูแล หรือว่าอบรมแนะนำเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง เอาประโยชน์ให้ได้ ฉะนั้นชีวิตของพวกเรานี่ พุทธเจ้าจึงสอนว่ากัลยาณมิตรตา หรือว่าการคบเสพสัตบุรุษผู้รู้ ผู้ที่เป็นบัณฑิต ผู้ที่เป็นนักปราชญ์ เริ่มตั้งแต่พุทธเจ้าเนี่ย พวกเราทั้งหลายนี่ได้เข้ามาสู่พระศาสนา เมื่อเราได้เข้ามาสู่ วงแห่งกัลยาณมิตร หรือว่าสัตบุรุษ หรือว่าสิ่งที่แบบ มีคุณค่า ที่เราได้เข้ามาสู่หลักธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าพุทธเจ้าจะปรินิพพานไปแล้ว แต่ว่าพระธรรมวินัย คำสั่งสอนนั้น พุทธเจ้ายกให้เป็นศาสดา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ได้เข้ามาอยู่ในพระธรรมวินัยนี้ ก็เหมือนเข้ามาอยู่ใกล้ เข้ามาอยู่ ใกล้พระศาสดา เข้ามาอยู่ใกล้กับ เหมือนกับ ผู้ที่จะนำพาเราเนี่ยไปสู่ความสุข หรือว่านำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ อันนี้เป็นความโชคดีนะ ที่ว่าเราได้คบเสพกับบัณฑิตกับนักปราชญ์ กับผู้รู้ครูบาอาจารย์ ที่เราได้ยินได้ฟัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องแสวงหา เพื่อเราจะต้องเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาใส่จิตใจเรา อันนี้ไม่ใช่เฉพาะทางธรรมได้ แม้แต่ทางโลก ใครอยากเป็นอะไร อยากเป็นคนเช่นไร เราจะต้องคบเสพ หรือว่าพยายามหาสิ่งเหล่านั้น ในการเข้ามาสู่จิตใจเรานี้ให้มาก ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่กับเขาก็ได้ ทุกวันนี้มันมีสื่อ ที่เราสามารถที่จะเลือกเสพได้ ถ้าเราอยากเป็นนักการเมืองที่ดีเราอยากเป็นนักปกครองที่ดี เราอยากเป็น ผู้แบบมีความสำเร็จเจริญร่ำรวย เป็นอะไรก็แล้วแต่ละ ในสังคมทางโลก เราก็หาสื่อที่ดีๆเหล่านั้น เข้ามาใส่จิตใจเรา อ่านประวัติคนสำคัญอ่านประวัติคนที่สำเร็จ ศึกษา พิจารณา ในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติ ในการที่เขาสามารถนำตนเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร เมื่อเราได้อ่านเรื่องเล่าเรื่องราว เมื่อเราได้ฟังแนวทาง ความคิด หรือว่าการเป็นอยู่การปฏิบัติสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาสู่จิตใจเรา เมื่อเราได้ศึกษาบุคคลที่สำคัญเรื่องที่สำคัญ หรือว่าสิ่งที่มีคุณค่า สิ่งเหล่านั้นมันก็จะเข้ามาสู่ชีวิตเรา เป็นเครื่องที่จะ มาปรับเปลี่ยนทัศนคติ ความคิด หรือว่าอะไรต่างๆที่มันมองให้เห็นคุณค่า หรือว่ามองให้เห็นประโยชน์ ในการที่เราจะเข้าไปสู่การศึกษาเข้าไปสู่การแสวงหาเข้าไปสู่การกระทำฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยจะทางโลกก็ดีจะทางธรรมก็ดี เราจึงต้องแสวงหาสิ่งที่ดีให้เราเข้าใจง่ายๆแสวงหาผู้ที่มีปัญญา ทางธรรมก็ดีทางโลกก็ดี ที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาสู่จิตใจเราด้วยการไปคบเสพในการเป็นอยู่ ในการปฏิบัติ แล้วหรือว่าเราจะคบเสพในการที่เราไป ศึกษาแสวงหา ภายนอกที่เราสามารถที่จะ เข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาได้ทุกอย่าง เมื่อเราสามารถที่จะคบเสพสัตบุรุษ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา พอถ้าเราไปคบเสพกับคนพาลเนี่ยคบเสพกับพวกที่แบบ ไม่ได้มีประโยชน์ แล้วบางทีเป็นมลพิษ เป็นยาพิษ เป็นของเน่าเป็นของเสียกับชีวิตเราเนี่ย การที่เราจะไปอยู่กับคนที่ไม่ดีการที่เราไปอยู่กับคนแบบ ไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าการไปอยู่กับคนที่ทำให้เราเดือดร้อนทำให้เราเสียอกเสียใจนี่ มันไม่มีใครที่จะทนเราได้หรือว่าเราจะไปทนสิ่งเหล่านั้นได้เท่าไหร่นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะชีวิตแต่ละคนก็ต้องการที่จะให้ตนเองมีความสุข ต้องการที่จะให้ตนเองมีความเจริญ ถ้าเราเป็นคนแบบทำให้เขาต้องมาเหนื่อยด้วย ต้องมาเสียเวลาด้วย หรือว่าทำให้เขามีความทุกข์ ทำให้เขามีปัญหานี่ ก็ไม่มีใครที่จะมาอะไรเราแบบตลอดหรอก เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องดูแลตนเอง แล้วคนที่สำคัญกว่าเรา คนที่เขาได้ประโยชน์มากกว่าเรา คนที่มีคุณค่ามากมากกว่าเราก็มี ฉะนั้นบางคนเขาจึงไม่มาเหนื่อย ไม่มาเสียเวลา กับเราที่แบบไม่ดี หรือว่าทำให้เขาต้องลำบาก ทำให้เขาต้องเดือดร้อน โดยที่เราไม่เปลี่ยนแปลงตนเอง โดยที่เราไม่พัฒนาตนเอง เขาก็ต้องพึ่งเขาเหมือนกัน เขาก็ต้องช่วยเหลือคนที่ดีกว่าเรา คนที่สำคัญกว่าเรา ไปมาเขาไม่ได้ปล่อยเราทิ้งนะ แต่บางครั้งเราปล่อยตนเองทิ้งจากเขา ทำให้ตนเองไม่ใช่ว่าเขาหนีจากเรา เรานี่แหละทำให้ เขานั้น อยู่กับเราไม่ได้ แล้วเราก็ต้องไปรับผลแห่งกรรม การกระทำอะไรที่เราไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนา ไม่นำพาตนเองให้เกิดความสำเร็จความเจริญ ในการเป็นอยู่ร่วมกันกับเขา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่จะประมาทไม่ได้นะ ชีวิตเราบางคนนี่บางทีมันไม่มีใครมาเสียเวลากับเราแบบมากมายเท่าไหร่ได้ ไม่มีใครที่จะมาช่วยเราได้ตลอดนะ ไม่มีใครที่จะมาคอยบอกคอยสอนคอยแนะนำเราตลอด เพราะว่าแต่ละคนก็มีภาระ มีหน้าที่ ที่ต้องรับผิดชอบตนเอง ที่ต้องช่วยตนเอง หรือว่าอะไรที่แบบดีกว่าเรา มีคุณค่ากว่าเรา ซึ่งเขาจะปล่อยเวลาให้สิ่งเหล่านั้นมันผ่านไปที่เราต้องมาเหนื่อย ที่เขาต้องมาเหนื่อย ที่เขาต้องมาลำบากกับเราเนี่ย มันไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ตลอดหรอก ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องเอาประโยชน์ ในเบื้องต้นนี่ คบคนดี เสพคนดี ถ้าอยู่กับคนดีต้องรักษาคนดีไว้ให้ได้ ต้องเอาประโยชน์จากความดีนั้นให้ได้ แล้วเราก็จะไม่เสียดายทีหลัง หรือว่าเราจะไม่ต้องมาเดือดร้อนทีหลัง การคบเสพสัตบุรุษ แสวงหาสัตบุรุษ หรือว่าอะไรที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เข้ามาสู่จิตใจเรานี่ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ มาก สองที่นี่ การที่เราจะต้องฟังธรรม หรือว่าฟังความรู้ แนวคิด สติปัญญา ที่บุคคลเหล่านั้น ที่ท่านเหล่านั้น ประสบความสำเร็จ หรือว่าทำให้เกิดความเจริญ หรือว่าสิ่งที่มีคุณค่า เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลง หรือว่าทำให้เราได้ นำไปปฏิบัติ เมื่อเราคบเสพกับท่านแล้ว แต่ถ้าเราไม่รู้จะเอาประโยชน์ ไม่ได้เชื่อฟังคำสั่งสอน ไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเอง อยู่ก็อยู่แบบ ไม่มีคุณค่าอยู่ก็อยู่แบบเป็นภาระ อยู่ก็อยู่แบบทำให้เกิดปัญหา ไม่ได้เกิดปัญหาเฉพาะตนเองคนอื่นก็เกิดปัญหาด้วยคนอื่นก็เดือดร้อนด้วยเสียโอกาสด้วย อันนี้แทนที่จะได้ประโยชน์ แทนที่จะให้เกิดคุณค่าเป็นโทษ แต่ถ้าเรารู้จักเอาประโยชน์ ฟังสิ่งที่ท่านบอกฟังสิ่งที่ท่านสอน ฟังปัญญา อะไรต่างๆที่ท่านได้บอกได้พูด ทางโลกก็ดีนะ เวลาเราไปอยู่กับใครเนี่ย เราจะต้องฟังคำแนะนำ คำตักเตือน ด้วยประสบการณ์หรือว่าด้วยความรู้ความสามารถ ที่เขามีมากที่เขาประสบความสำเร็จ บางทีเราไม่ต้องลงทุนมากด้วย คือเราไม่ต้องไปศึกษาไม่ต้องไป เรียนรู้ไม่ต้องไปอะไรที่อื่นโน่นนี่ เพราะว่าคนเหล่านั้นเข้าไปมาแล้ว ความผิดพลาดเขาเคยมาแล้ว ความสำเร็จเขาก็ได้มาแล้ว เหมือนเขาได้อะไรดีๆมาให้เราแล้วเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนไปทุกข์ไปยากไปลำบากไปเหนื่อยไปหาแต่ว่ามีคนเอามาให้ แต่เราจะเอาไหมทีนี้ ถ้าเปรียบเหมือนอาหารบางคนเขาไปจัดไปหาไปทำมาแล้ว อะไรที่เป็นประโยชน์เขาก็เอาแบบมาให้เราได้เห็นอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เขาก็ไม่เอามา บอกเราแนะนำเรา เราจะกินไหม เราจะเอาไหม ถ้าเราไม่เอาถ้าเราไม่กินเราก็ไม่ได้ประโยชน์ ความรู้สติปัญญาก็เหมือนกันธรรมะก็เหมือนกัน เมื่อเราอยู่กับใครอยู่ที่ไหน เราจะต้องฟัง เราจะต้องนำความรู้เหล่านั้นไปพิจารณา เมื่อเราได้ยินได้ฟังคำสั่งสอน อะไรที่เราแบบพิจารณาด้วยนะ ที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ เอาสิ่งเหล่านั้นมาใคร่ครวญมาพิจารณา เราอยู่กับใครอยู่ที่ไหนแม้แต่อยู่กับพระอาจารย์ ก็ไม่ใช่ว่าจะให้เรามาเชื่อเลย เราฟังคนอื่นพูด ที่ใน วัดก็ดีในสื่อในสังคม หรือว่าแม้แต่ใครก็แล้วแต่ละที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปเชื่อเลย เมื่อเราฟังแล้วเราก็มาพิจารณามันถูกมันผิด มันดีมันชั่ว มีข้อเปรียบเทียบจากการกระทำที่ได้รับผล มีตำรับตำรา หรือว่ามีอะไรที่แบบมาเป็น ข้อวัดมาเป็นเครื่องวัด ว่ามันใช่ไม่ใช่ ประมวล พิจารณา โยนิโสมนสิการ ใคร่ครวญอย่างแยบคาย เมื่อเราได้ใคร่ครวญอย่างแยบคายแล้วเราจึงสรุป เชื่อก็ได้ ไม่เชื่อก็ได้ ตามเหตุผล แต่ก็ไม่ควรปฏิเสธ บางเรื่องที่เราแบบไม่เชื่อ จากความคิดสติปัญญาเราก็ยังไม่ใช่ ว่ามันจะถูกจะผิด เราจะทำยังไงที ธรรมานุธรรมปฏิปติ ก็คือนำสิ่งเหล่านั้น ไปประพฤติไปปฏิบัติ เราอยู่กับครูบาอาจารย์ได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ หรือว่าเราได้คิดพิจารณาแล้ว แต่ถ้าเราไม่นำไปปฏิบัติ ไม่นำไปละชั่ว ไม่นำไปทำความดี หรือว่าไม่นำไปขัดเกลาจิตใจตนเอง ให้มันสามารถที่จะลดละปล่อยวางได้ สิ่งเหล่านั้นก็อาจจะไม่เกิดผลอย่างเต็มที่หรือว่าทำให้ได้ประโยชน์อย่างที่สุด ก็อาจจะดีนะอยู่กับครูบาอาจารย์ฟังธรรมเราก็ฟังคิดเราก็คิด แต่เราไม่ปฏิบัติ เมื่อเราไม่ปฏิบัติเราไม่นำสิ่งเหล่านั้นไปละชั่วไปทำดี ไปขัดเกลาตนเอง เราก็จะไม่ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ อาจจะมีประโยชน์อยู่ เพราะว่าเราอาจจะทำอยู่ในอนาคตหรือว่าจะทำอยู่ ในวันต่อไปแต่ถ้ามันไม่มีอนาคต ถ้ามันไม่มีวันต่อไป ที่อาตมาพูดในเบื้องต้นว่าบางอย่างบางครั้งเนี่ย มันต้องพิจารณา คือเวลาเราบางทีมันไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ ถ้าเราจะเอาไปเกี่ยวข้องหรือว่าไปคบเสพ หรือว่าไปพูดคุยหรือแม้แต่คิดเนี่ย บางทีมันเป็นโทษ บางทีมันเหนื่อยเปล่ามันเสียเวลาเปล่า เราจะต้องเอาเวลาของชีวิตที่มีอยู่ ในการกระทำก็ดี หรือแม้แต่การพูดเนี่ย หรือแม้แต่การคิดเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ให้มากที่สุด ถ้าไม่งั้นบางทีมันโอ้ น่าเสียดาย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงไม่ควรประมาทนะ ชีวิตเราบางทีบางสิ่งบางอย่างมันเหลือน้อย บางทีก็ไม่รู้มันจะเหลือมากขนาดไหนละ จะมากก็ได้จะน้อยก็ได้ แต่บางอย่างเนี่ยอย่างอาตมาเนี่ย เห็นชัดเลยบางทีมัน อยากไปเทศที่โน่นนิมนต์ที่นี่นิมนต์แม้แต่อยู่กับพวกเรา อยากพูด ดีพูดนานๆเหมือนที่เคยพูดแต่บางทีมันไม่ได้ บางครั้งก็เลยต้องพยายามพูดให้ ให้น้อยที่สุดเพื่อจะเอาเวลาที่มีกำลัง มาพูดในสิ่งที่มันมีประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วไม่อยากพูดเรื่องไร้สาระ หรือไม่อยากไปโกรธไปเกลียดไปด่าไปว่าไปพูดไปอะไรกับใครเพราะว่ามันเสียเวลา มันเหนื่อย เอาการกระทำเอาคำพูดเอาความคิด ที่มันดีที่สุด ที่พยายามให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดให้มันมากที่สุด ไม่งั้นมันก็จะเหนื่อยมันก็จะเสียเวลา ในการที่เราต้องพูดในการที่เราต้องอธิบายหรือว่าแม้แต่การที่เราต้องคิดอะไรต่างๆนะวันนี้ก็สมควรนะ ฝากไว้สั้นๆชีวิตเราจะต้องคบเสพสัตบุรุษ บัณฑิตนักปราชญ์ ถ้ามีใครที่เป็นคนที่มีคุณค่า ถ้ามีใครที่ดีกับเรา หรือว่าเราสามารถที่จะได้ประโยชน์ได้คุณค่า เราต้องรักษาคนนั้นไว้ให้ดี หรือว่าเราต้องพยายามที่พัฒนาตนเองให้ได้ดี ได้ประโยชน์ กับบุคคลเหล่านั้นหรือว่าในสังคมนั้นให้มาก เพราะว่าไม่มีใครที่จะมาดีกับเราได้ตลอดและไม่ใช่ว่าจะมีใครดีกับเราทุกคน ถ้าเราไม่รักษาหรือว่าถ้าเราไม่เห็นคุณค่าวันหนึ่ง เราก็จะไม่ได้อยู่กับคนดีเราก็จะไม่ได้คุณค่าที่ดีแล้ววันนั้นเราจะมาเสียดายทีหลังเสียใจทีหลัง และเราได้เอาความรู้เอาสติปัญญา ในการที่เราจะนำไปปฏิบัติให้มากที่สุด ในการที่เราจะต้องรับฟัง คำสั่งสอนหรือว่าความรู้ที่เราจะต้องแสวงหาก็ดีหรือว่าได้ยินได้ฟัง ในการที่ครูบาอาจารย์หรือว่าบัณฑิตนักปราชญ์ได้บอกได้แนะนำนี่ให้มากที่สุด เพราะว่าอันนี้เป็นการลงทุนแบบ ไม่ได้เรา ไม่ได้ไปเหนื่อยไม่ต้องไป อะไรอะไรมากแต่ว่ามีคนเอามาให้ มีคนเอามาบอกเอามาสอน ที่ท่านได้ศึกษาแล้วท่านได้ปฏิบัติแล้วอันนี้เป็นอะไรที่โชคดีมาก แล้วก็ให้เราได้พิจารณาเลือกเอา อะไรที่มันถูกต้องที่สุดให้มันดีที่สุดเพราะว่าสิ่งเหล่านั้น จะเป็นส่วนสำคัญ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จความเจริญ แล้วเราก็ตั้งใจ ในการที่จะปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนหรือว่าความรู้สติปัญญา ในการที่จะไปละชั่วในการที่จะไปทำความดีในการที่จะไปขัดเกลาตนเองหรือว่าในการที่จะนำสิ่งเหล่านั้นไปสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดีที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จนำเราไปสู่ความเจริญนำเราไปสู่ความสุขที่สุดนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ